เสียใจด้วยนะกะว่าว อยากดูเองไหม
วิศวะ
ดีใจด้วยนะนิสิตใหม่ อะ รู้ผลแล้วก็ ภูมิใจในตัวเองไปแล้วกันนะนางสาวการติมา
กระเป๋าเหรอ มีอะไรจ๊ะ
พี่ดาวฉันมีอะไรจะบอก
เรื่องอะไร
ฉันเอ็นติดแล้วนะเอ็นติดวิศวะฉันทำสำเร็จแล้วพี่ดาว
จริงเหรอ นี่พี่ดีใจด้วยนะ
ความฝันของเราจะเป็นจริงแล้วนะ เออพี่ดาวทำอะไรอยู่อ่ะ ออกมาฉลองกันไหม
ตอนนี้พี่ทำงานอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะ
ดีใจอะไรเหรอน้อง
เปล่าค่ะ
กลับมานอนที่ดีกว่า
ประทานรัก อบอุ่นให้หัวใจ ส่งไอรัก ผ่อนคลายทุกที่ ช่วยสร้างฝัน และปรารถนา ข้านี้
ลิงค่ะ วุ้นค่ะ กาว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 
อย่าเรียนนะครับ
พี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เมย์รอฉันก่อนสิ เมย์เฮ้ย เมย์ เมย์ เป็นไรหรือเปล่า
ปล่อยฉัน เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นเธอไป
ฉันก็แค่แวะมาดูอะ กำลังจะไปแล้ว
เมย์แล้วเธอจะไปทำอะไรต่อล่ะ
คนอย่างฉัน เรียนยังไม่จบม.6 เลยอะ จะมีปัญญาไปทำอะไรได้แล้ว
ฉันก็แค่เป็นห่วงนะเมย์ เก็บจานไปเลยไป
อ๋อ กะเพราจ๋า
อ่ะอย่าเรียกอย่างนี้ทีไรมีเรื่องปวดหัวทุกทีเลย
นี่กะเหว่า เราตั้งชื่อลูกของเราบ้างไหม
นี่จะบ้ากันไปใหญ่แล้วลูกเลิกอะไรกัน
อ๋อ ก็ ลูกของน้องกะเหว่าพี่คิมหันไง พ่อชื่อคิมหัน แม่ชื่อการติมา อย่างนี้ลูกต้องชื่ออะไรอ่ะ คิมการ หรือว่า การติหันดีอ่ะ
ชื่ออะไรพี่ลึกใครเขาจะมีลูกกับนายล่ะ
เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวจานก็แตกหมดหรอก เบาๆก็ได้
ช่างจานดิ
มาเดี๋ยวฉันเก็บเองดีกว่า ตกหมดแล้วเนี่ย ฉันเก็บเองมา
ไม่ต้อง
ก็ช่วยไง
ไม่เป็นไรฉันทำได้
ฉันช่วยนะนะนะ
ไม่เอาฉันทำเอง
ก็เขาช่วยไง
นี่ ไม่ต้องเลย
ก็เดี๋ยวเขาช่วยนะ
นี่ไงใครบอกกรุงเทพไม่เห็นดาว
นี่ เธอนึกยังไงเนี่ยฮะถึงอยากมาดูดาวป่านนี้ฮะ
คิดถึงน้องแสงดาวนะสิ ฉันชอบชื่อนี้จังเลยอ่ะ ขอให้ลูกพี่ดาวเกิดมาเป็นผู้หญิงจริงๆด้วยเถิด
นี่ ใจคอจะยืนดูอยู่ตรงนั้นตลอดเลยหรือไงฮะ นั่งนี่
นายดูสิ ดวงดาวมีแสงเล็กนิดเดียวเองนะ แต่ดวงดาวหลายๆดวง ก็ช่วยส่องประกายให้ฟ้าได้ ต่อไปแสงดาวจะเป็นตัวแทนของพี่ดาว ที่จะฉายแสงความหวังความฝันที่สะอาดบริสุทธิ์
หนาวเหรอ
บนดาดฟ้านี่ก็ลมแรงเหมือนกันเนาะ อ่ะ ห่มด้วยกันสิ
แปลกนะ แค่ฉันได้แหงนหน้าดูดาวบนท้องฟ้าแบบเนี้ย ยังรู้สึกโล่งโปร่งสบายได้ถึงขนาดนี้เลย แต่ฉันจำไม่ได้แล้วอะ ว่า ดูดาวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่แปลกหรอก คนเราอ่ะมักจะชอบยุ่งวุ่นวายอยู่กับชีวิตประจำวัน ยุ่งอยู่กับการงาน จนลืมคิดไปว่าบนท้องฟ้าเนี่ยยังมีดาวดวงเล็กๆที่ให้เราพักตาพักใจ
จริงสิเนาะ แต่แหม เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่านางสาวกาติมาเนี่ยแอบมีมุมซึ้งกับเขาเหมือนกันเนี่ยฮะ
แง่ละสิ ใครจะไปไร้ความรู้สึกเหมือนนายล่ะ
ไหนขอดูหน้า ยายคนซึ้งหน่อยสิไหนขอดูหน่อยสิ
นี่ ไม่เอานายคิมหันอย่าส่องหน้า
ทำไมไหนดูหน่อยดิ
อย่า
ไม่ต้องไหนดูสิ
ไม่เอา นายคิมหัน
ชอบว่าคนอื่นเขาดีนักนะไหนดูหน้าหน่อยดิ
อย่าส่องหน้า
ฮะ
ไม่เอา
ทำไม ฮะ
นี่
ฉันยังไม่เคยเห็นเลย ไหน เห็นแต่ยายกาเหว่าจอมขยันน่ะ
เห็นไฟฉายแล้วนึกขึ้นได้ตอนเด็กๆนะฉันแอบแม่อ่านหนังสือทุกวันเลยอะ พอแม่บอกให้ปิดไฟนอนฉันก็นอนแต่พอแม่ออกไปปุ๊บฉันก็นี่เลย
ทำอะไรอ่ะ
เข้าไปอยู่ในผ้าห่ม แล้วก็เปิดไฟฉายอ่านหนังสือ
โอ้แล้วมันจะเห็นชัดเหรอนั่นน่ะไม่น่าจะอ่านได้นะ
ชัดสินี่ไง
ไหนดูดิ ไหน ไฟดิ เออพอใช้ได้จริงๆด้วยฮะ เฮ้ยนี่ดูสิ เนี่ยมีเงาด้วยอ่ะ ดูนะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
แต่เจ้าแมงมุมไม่รู้หรอกว่า เจ้าน่ะโชคร้ายซะแล้วเพราะมีนกผู้หิวโหยรอเจ้าอยู่
ว้าแย่แล้วนกผู้หิวโหยอย่างนี้เราต้องหนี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 
อย่าเอาฉันจะหนีไปไหน
เราอยู่ไม่ได้แล้วนี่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 
นี่แน่จับได้แล้วยอมให้ข้ากินซะโดยดีฮ่า
แต่เจ้าไม่รู้หรอกว่า ข้าน่ะคือพญาเหยี่ยวที่แปลงร่างมาและข้าจะกินเจ้างำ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 
โอ๊ยไม่เล่นแล้ว
เล่น
ไม่เล่นแล้ว
ก็เราจะเล่นนะ
คิมหัน คิมหัน
ฉันขอโทษนะ
นายไม่ต้องขอโทษฉันก็ได้
ฉันควบคุมสติของตัวเองไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่นายคนเดียวหรอก ฉันก็เหมือนกัน คิมหัน ทำไมนายถึง ทำไมนายถึงหยุด
ไม่รู้สิ ตั้งแต่ที่ฉันรู้จักกับเธอมา มันก็ทำให้ฉันรู้ซึ้งว่า ความใกล้ชิดทางกาย ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และผูกพัน ได้ดีเท่ากับความใกล้ชิดทางใจ เธอคือความอบอุ่นในใจของฉันนะ กาวาว
เพลย์บอยตัวยงอย่างนายอ่ะ รู้จักคิดแบบนี้ด้วยเหรอ
อดีตเพย์บอยต่างหาก แต่นี้ความคิดของฉันเปลี่ยนไปแล้วนะ เมื่อก่อนฉันรู้สึกว่ามีช่องว่างในใจ เลยถมมันด้วยเซ็กส์ แต่มันก็ไม่เคยเติมเต็มให้กับความรู้สึกของฉันได้เลย ไม่เหมือนกับที่ฉันมีเธอ ถึงแม้ว่าไม่มีเซ็กส์ แต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าช่องว่างในใจของฉัน หายไป เธอคือความอบอุ่นในใจของฉันนะกาวาว
คิมหัน
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป
ความรักและความผูกพันระหว่างคนสองคน ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยเซ็กส์เสมอไป ความเอื้ออาทร ใส่ใจ และไว้ใจซึ่งกันและกันต่างหากที่สำคัญ และมีค่าสำหรับคนสองคน
แหม นายนี่ก็น่ารักมากกว่าที่ฉันคิดไว้ตั้งเยอะเลยนะ ขอให้รางวัลหน่อยได้ไหม
รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ
ฉันหอมแก้มจองไว้ก่อนแล้วนะ
หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป
Yes!
ใจที่หวังดี ที่ ช่วยสร้างฝัน และปรารถนา ข้านี้ รวมร้อยเรียงความดีงาม ของใจ